โอ้ <laughs> อ่ะ อันนี้มัดหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เอามาให้แม่คำมานะคะ อ้อยนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดี อันนี้น้องพรรษานะคะ วันนี้พ่อควานไม่อยู่เลยนะคะ พ่อควานไม่อยู่ น้องพรรษา เอาไปให้แม่มานะคะ แม่มาสามมัดนะคะ กับน้องพรรษานะคะ เอาไว้ให้น้องโชคมัดหนึ่งนะคะ กับแม่วารีมัดหนึ่งนะคะ นู่นแม่คำมาอยู่นู่นนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อุดหนุนอ้อยนะคะ ให้น้องช้างทานนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ได้มอบให้แม่คำมาแล้วนะคะ พี่น้ำทิพย์นะคะ พี่น้ำทิพย์กับน้องพรรษา ตาเอามาให้หมดเลยนะคะ พ่อควานไปไหนไม่รู้นะคะนี่ ว่าไงลูกฮะ อยู่นี่เป็นไงมั่ง สบายดีเนาะ อย่าดื้ออย่าซนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้อีกนะคะ <laughs> กลัวคนแย่ง กลัวคนแย่งดูสิ กลัวคนแย่ง เห็นคนเดินมาอุ้มไว้นะคะ คาบด้วย ถือไว้ด้วย โอ้ย ฟินนะคะ ชอบเวลานางได้กินนะคะ ฟินมากเลย แม่มา อย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ แม่สาวน้อยของเรานะคะ อยู่ที่นี่ก็สบายดีนะคะ พี่ควานคนใหม่ก็ดูแลดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบอ้อยให้นะคะ หูดูอุ้มไปเลย ตาเอามาให้อีกให้หมดเลยนะคะ ให้กินให้หมดเลยนะคะ ให้น้องพรรษาด้วยนะ หูน้องพรรษาก็เคี้ยวอย่างอร่อยเลยนะคะ เคี้ยวอย่างอร่อยเลย น้องพรรษา ดูสิเขาหอบไปไว้ข้างๆ เขานั่น โอ้ย อร่อยเลยใช่ไหมลูก อร่อยเลยนะคะ ไม่มีใครทำอะไรหรอกนะ กินไปเลยเนอะ อยู่กับพี่ควานก็อย่าดื้ออย่าซนนะคะ เดี๋ยววันหลังแม่จะแวะมาใหม่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดี๋ยวก็ไปให้น้องโชคนะคะ ให้น้องโชคด้วย แบ่งแม่วารีด้วย เดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมใหม่นะคะ ไปตา เอาอ้อยไปฝากแม่วารีด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ยายกินไม่ได้ <laughs> เอาไปเลยนะคะ แม่วารี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนสิลูก แบ่งแม่วารีมัดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปแบ่งน้องโชคด้วยมัดหนึ่งนะคะ ยายกินไม่ได้ ยายจะเอาไปไหน ยายอยากกิน ยายกินไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็จะเอาไปฝากน้องโชคนะคะ โอ้ย คุณยายจ๋า เดี๋ยวเอากล้วยให้ค่ะ เอาไปให้น้องโชคค่ะ นี่เจ้าดำ <laughs> จะไปไหนไม่กล้าข้ามถิ่น
เดี๋ยวเชือกให้หน่อยทุกอย่าง
ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวค่อยแก้ โอ้ย น้องเขาดึงได้หรอก วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ ดีหน่อยนะคะ ผู้ช่วยอยู่นะ หญ้าน้องๆ เรานะ เขียวนะคะ สวย มีต้นกล้วยแม่วารีด้วย น้องโชค หวัดดีผู้ใหญ่ใจดีก่อนลูก
ครับผม
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีก่อน
นี่สวยเลย โยโย่ ดัง
<laughs> ชอบแกล้งจริงๆ เลยเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะผมนะคะ ได้อ้อยแม่คำมานะคะ ฝากน้องโชคด้วยนะคะ เขาก็ได้ทานนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่แวะมาป้อนผลไม้ตลอดๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ น้องๆ เราก็ได้ทานทั่วถึงนะคะ เหลือแต่ยายเรานะคะ ยายคำแก้วนะคะ
ใช่ ด้ามขาดกูหัก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้คุณยายขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ